อยากสวยแต่กลัวเจ็บทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้หมอจะมารีวิวยาแก้ปวดตัวนี้ เวลาผ่าตัดหมอจะใช้การฉีดยาชาทำนะคะ ก็จะมีคนไข้ส่วนหนึ่งค่ะที่กลัวเวลาฉีดยาชา แล้วก็กลัวว่าจะเจ็บขณะผ่าตัดเลยนำยาตัวนี้เข้ามาใช้ในคลินิกนะคะ ยา penthrox ค่ะ ก็คือเป็นยาแก้ปวดแบบสูดดม โดยเราก็จะให้คนไข้สูดดมยาตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะทำการฉีดยาชาก็จะช่วยลดความเจ็บปวดระหว่างฉีดยาชาได้ และระหว่างผ่าตัดก็สามารถที่จะสูดดมได้เรื่อยๆ โดยคนไข้จะมีสติครบถ้วนนะคะ ไม่ได้หลับนะ จากที่สอบถามคนไข้ที่ได้ใช้ยาตัวนี้เขาก็บอกว่าทำให้ความรู้สึกกลัวน้อยลง แล้วก็ความเจ็บปวดน้อยลง โดยที่หลังผ่าตัดเสร็จก็คือคนไข้ก็ตื่นปกติเลยไม่ได้มีความงัวเงียอะไร แต่ยานี้จะมีข้อห้ามใช้ในคนไข้ที่มีประวัติแพ้ยาสลบหรือมีคนในครอบครัวเคยแพ้ยาสลบมาก่อน แล้วก็ห้ามใช้ในคนที่มีโรคหัวใจ โรคตับ โรคไตนะคะ โดยรวมก็ได้ผลดีนะคะ ลดความเจ็บปวดขณะผ่าตัดได้ แต่ถ้ามีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องบอกหมอก่อนนะ